กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะฮะเพราะผมนาย Shorty Bluejova อีกเช่นเคยครับวันนี้ครับอยู่ที่เกม Dungeon of Gods นะครับซึ่งเกมนี้เนี่ยมาในสไตล์ Action Rougelike นั่นเองนะครับเผื่อใครไม่รู้จักแนวนี้ครับเดี๋ยวอธิบายให้ฟังสั้นๆกันละกันคือแนว Rougelike เนี่ยมันจะสุ่ม dungeon นะครับให้เราเนี่ยลงไปต่อสู้แล้วก็ไม่รู้หรอกว่าในแต่ละชั้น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 เนี่ยเราจะเจอกับอะไรบ้างนะครับมันก็จะสุ่มๆมาแล้วการบังคับเนี่ยส่วนใหญ่ก็คือจะใช้นิ้วเดียวนะครับในการเล่นนะครับก็ใช้นิ้วโป้งนะครับเล่นนะครับและเวลาโจมตีเนี่ยเราก็ไม่ต้องกดโจมตีเองนะครับก็คือตัวละครเราจะโจมตีเองเนาะแล้วก็เมื่อมีการจบในแต่ละการต่อสู้ครับมันก็จะมีตัวของ buff ให้เราเลือกเราก็ต้องเลือก buff ให้มันดีๆนะครับจุดเด่นอีกอย่างหนึ่งของเกมนี้คือเวลาเราอยู่ห่างศัตรูครับตัวละครเราจะ dash เข้าไปโจมตีแบบนี้ครับซึ่งจะสร้างความเสียหายได้รุนแรงมากกว่านะครับแล้วก็มันจะเกิด damage เบิ้ลด้วยคือเบิ้ลยังไงก็คือเวลาท่านผู้ชม dash เข้าไปโจมตีศัตรูมันจะเกิด damage ใช่ไหม แล้วก็ตัวละครเราจะโจมตีศัตรูอีกหนึ่งครั้งต่อเนื่องทันทีเพราะฉะนั้นเกมนี้ถ้าเป็นไปได้เราพยายาม dash ไปโจมตีศัตรูนะครับเห็นไหมถ้าเกิดเราดูตัวเลขดีๆจะสังเกตนะครับว่า damage มันเด้งขึ้น2ทีนะครับตอนที่เรา dash ไปหาศัตรูแล้วนั่นเองครับ ทีนี้ความมันมันอยู่ที่ว่าถ้าเกิดท่านผู้ชมเนี่ยอัปเกรดตัวละครไปจนไกลแล้วนะครับมันจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นมองทันไหมครับถ้ามองไม่ทันเดี๋ยวดูอีกครั้งครับ เพราะเกมนี้เนี่ยมันมีคำสั่งในการ dash ใส่ศัตรูใช่ไหมครับแต่พอท่านผู้ชม dash ใส่ศัตรูเสร็จถ้าเกิดมันตายแล้วมันมีศัตรูอยู่ใกล้ๆมันก็จะ dash ไปอย่างต่อเนื่องนั่นเองนะครับมันก็เลยทำให้เกิดภาพแบบเมื่อกี้ครับอย่างกับก้าวพริบตาปุ๊บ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 ไปเดียวตายหมดเลยอะไรเงี้ยแต่ถ้าเกิดว่าท่านผู้ชมอัปเกรดตัวละครมาไม่พอเนี่ยก็จะไม่มีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นนะครับ ทีนี้ในบางชั้นนะครับมันจะมีตัวของทางเลือกด้วยนะครับก็ต้องเลือกดีๆกันละกันว่าอยากได้อะไรอย่างเช่นเลือดผมน้อยเนี่ยผมอาจจะไปห้องที่มันมี potion ก็มีโอกาสที่จะได้รับ HP อะไรเงี้ยตอนจบด่านนะครับก็จะได้ไปต่อได้ไกลขึ้นแต่ละด่านเนี่ยมันก็จะมีประมาณ10ชั้นนะครับแล้วก็ชั้นที่10เนี่ยจะมีบอสอยู่ด้วย สำหรับบอสมันก็จะตัวใหญ่หน่อยนะครับแล้วก็จะโจมตีเชื่องช้านะครับมันจะมีอาณาเขตบอกชัดเจนเหมือนกับ monster เนี่ยแหละครับเพราะนั้นก็พยายามหลบให้ดีกันละกันนะครับดูอาณาเขตบอสตัวนี้เป็นไงครับค่อนข้างกว้างเลยเพราะตัวนี้เป็นนักเวทแล้วมันก็เรียกลูกน้องได้ด้วยนะครับเป็นไงครับเพราะนั้นก็เรียกได้ว่าค่อนข้างท้าทายครับ ส่วนการต่อสู้อื่นๆนะครับมันจะมีอยู่ที่เมนูด้านขวาล่างสุดครับที่เป็นรูปเท้านะครับเนี่ยแหละก็คือจะมี dungeon หอคอยนะครับแล้วก็จะมี dungeon item แต่ว่ามันค่อนข้างยากครับถ้าเกิดท่านผู้ชมเพิ่งมาเล่นเนี่ยไม่ผ่านหรอกเพราะว่าศัตรูเลเวล10เล่นยากมากนะครับอ้าวแล้วถ้าเกิดเราสู้ไม่ไหวไม่ว่าจะเป็นเนื้อเรื่องหลักนะครับหรือว่าจะเป็นตัวของเนื้อเรื่องเสริมเนี่ยแล้วเราทำยังไงได้บ้างนะครับท่านผู้ชมดูด้านซ้ายบนมันจะมีของให้รับมี quest ให้ทำนั่นแหละเมื่อเราทำเสร็จปั๊บเนี่ยเราจะได้รับ item ต่างๆมามากมายนะครับรวมไปถึงด้านขวาล่างด้วยนะที่มันเป็นไอตัวของคัมภีร์อ่ะด้านขวาล่างที่เป็นไอม้วนกระดาษเนี่ยอันนี้ก็คือจะเป็นพวก achievement นะครับถ้าเกิดเราทำผ่านปั๊บเราจะได้ตั๋วซึ่งตั๋วเนี่ยเราเอาไปเปิดกระป๋องได้ที่ด้านซ้ายล่างนะครับเห็นหีบไหม นี่แหละมันสามารถที่จะเปิดกระป๋องได้นะครับก็ผมเปิดไปก่อนหน้านี้แหละเดี๋ยวเอาคลิปบรรยากาศให้ดูกันแล้วกัน มันก็คือจะเป็นลักษณะของการสุ่มไอเทมชนิดใหม่ออกมาให้เรานั่นเองครับ แล้วก็จะสังเกตเห็นว่ามีระดับความ rare ด้วย ก็ทำให้ตัวละครเราเก่งขึ้นได้ด้วยเนาะ ส่วนอีกกล่องหนึ่งนะครับ จะเห็นว่าผมมีเงิน cash มากพอที่จะเปิดก็เปิดเลยกันละกันครับ อันนี้ก็ได้มาจากการเล่นเหมือนกันครับ มีแต่สีเขียว โอเค ก็ตามนั้นนะครับ เมื่อเราได้ไอเทมเสร็จแล้วครับ ดูด้านล่างต่อจะมีคำสั่งกระเป๋าเห็นไหมครับ นั่นแหละครับท่านผู้ชมก็สามารถที่จะติดตั้งไอเทมนะครับ รวมไปถึงการอัปเกรดเห็นไหมดูด้านล่าง สามารถอัปเกรดได้ด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าเราไม่ไหวเนี่ยก็คือใช้วิธีนี้เลย คือเปิดกระป๋องหาไอเทมใหม่ เมื่อได้ไอเทมใหม่เสร็จเรียบร้อยแล้วก็ทำการตีบวกครับ ส่วนในช่างตีเหล็กคืออะไร ช่างตีเหล็กก็คือการที่เราเนี่ยเปิดกระป๋องแล้วได้ของซ้ำไง มันสามารถที่จะทำการอัปเกรดได้ด้วยครับ ในเมื่อเราก็ทำการอัปเกรดตัวละครมาแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะลองไปลุยด่าน 1-2 ดูนะครับ ไม่รู้ว่าจะไหวหรือเปล่านะครับ โอเค เริ่มได้นะฮะ โอเค ตีไปจ้า ได้อยู่นะ แต่ว่ามัน dash ทีเดียวไม่ตายอ่ะ อาจจะต้องไปอัปเกรดของเพิ่ม เพราะว่าถ้าเกิดเป็นลักษณะของการ dash ทีเดียวไม่ตายเนี่ย ผมบอกเลยว่าอันตรายครับ ค่อนข้างอันตรายเลยนะฮะ และคราวนี้จะสังเกตเห็นว่ามันมี auto แล้วนะ ท่านผู้ชมดูด้านบนเห็นไหม auto ได้แล้วนะครับ แล้วก็มันสามารถที่จะเดินหลบ skill ของศัตรูให้เราได้ด้วย พูดผิด ก็เรียกได้ว่าฉลาดในระดับหนึ่ง แต่ก็ไม่ได้ฉลาดอะไรขนาดนั้นนะครับ แนะนำว่าเล่นเองจะดีกว่านะครับ ดูดิจะตายแล้วเห็นไหมครับ อาจจะเป็นเพราะอุปกรณ์ผมอาจจะเลเวลไม่ถึงด้วยละมั้ง ผมชอบ dash ไปฟันมากกว่านะ คือแบบว่าฟันธรรมดานี่บอกเลยว่าไม่ค่อย work เท่าไหร่นะฮะ โอเค มาดูด่าน3นะครับ แค่2ด่านก็จะตายแล้ว ดูด่าน3ดิ นี่เนี่ย dash ไปฟัน damage มันขึ้น2ทีนะครับ เพราะว่า dash ไปฟันปุ๊บ แล้วตัวละครจะโจมตีระยะประชิดต่อเลยนะครับ มันก็จะตี2ทีป้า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 แบบนี้ครับนี่เป็นไงล่ะป้าป้าอ๋อเดี๋ยวถอยอีก ตัวละครเราแบบเดินถอยเองครับ เอา potion รักษาไปก่อนแล้วกัน <laughs> เติมเลือดก่อน เติมเลือดก่อน จริงๆแบบว่าควรเล่นดีๆเลยนะฮะ แล้วเอาพวก buff โจมตีหรือว่าของที่มันเพิ่มความสามารถในการเล่นจะดีกว่านะครับ ผมว่าผมปิด auto ดีกว่า auto มันบางทีมันมาบังคับในส่วนที่เราไม่ต้องการนะฮะ โอเค ก็เกมนี้มี auto ให้ครับ แต่ว่าไม่ได้ฉลาดเท่าไหร่ ใช้คำนี้กันแล้วกันนะ นี่ dash ไปฟัน dash ไปฟัน dash ไปฟัน โอเคสะใจดีครับ ถึงแม้ว่าทีเดียวไม่ตายไม่เป็นไร เอ้ย เจอตัวหลอดเลือดสีทองครับ อันนี้ก็คือเป็น2หลอดเนาะ ก็สีเหลืองจะเป็นหลอดแรกของมันนะครับ แล้วก็สีแดงนี่ โอเค เรียบร้อยจ้ะ มีทางเลือกเยอะเลย เอ้ย เอาระเบิดน้ำดีกว่า ชอบระเบิดน้ำ เพราะว่าเวลาเรา dash ไปฟันแล้วเนี่ยศัตรูมันแบบ มันมีวงน้ำกระจายออกจากตัวศัตรูสร้าง damage ได้เพิ่มเนาะ แต่ถ้าเกิดศัตรูมันอยู่ห่างกันก็ไม่ได้ช่วยอะไรอยู่ดี <laughs> โอ้ย เดี๋ยวใจเย็นๆ คำนวณผิด คำนวณผิด หลบหินก่อน แก๊งปลาหินอย่างเยอะ dash ไปฟัน โอเค แตก โอเค โอ้โห เยอะว่ะ เยอะว่ะ ผมว่าแตกแน่เลยอ่ะ จริง เออใจเย็นใจเย็นหลบไม่ได้หลบไม่ได้ มันน่าจะมีแบบ flick นะก็คือสไลด์หน้าจอแล้วก็ dash หลบอะไรเงี้ยถ้ามีอันนี้ด้วยนะก็น่าจะเล่นง่ายขึ้นนะแต่นี้ไม่มีนะต้องเดินโยกหลบอย่างเดียว โอเค เอา potion รักษาเหมือนเดิมเติมเลือดไปเลย 100% ด่านอะไรแล้วเนี่ยด่าน6แล้วเอ้ยมีลุ้นมีลุ้นด่าน6แล้วมีลุ้น ผมชอบล่อศัตรูมาอยู่ใกล้ๆกันแล้วผมก็เข้าไปหวดทีเดียวไงเพราะว่ามันโดนการโจมตีเกมนี้มัน AOE อ่ะมันโดนรอบตัวไม่ได้โดนรอบตัวมันโดนหลายตัวใช้คำนี้แล้วกันมันโดนหลายตัว เอ้ยถอยสิเดินติดมอนอีกนี่เดี๋ยวว้าไปฟันเยี่ยม ไอ้แก๊งปลาหินมารวมกันเยอะๆแดชไปฟันแล้วเข้าข้างหลังนะครับอย่าไปยืนแลกกับมันนะครับโดนมันปาหินอัดหน้านะครับอันนี้เน้นย้ำเสมอ ไอ้พวกหลอดเลือดเยอะๆนี่เนี่ยนี่เนี่ย นี่เนี่ยนี่เนี่ย เอ้ยเอ้ยสะใจสะใจ ตีไปตีไป โอเคแตกอีกหนึ่งโอ้โห ตีแรงจังวะจะซื้อบัฟอันอื่นไม่ได้ซื้อแล้วเนี่ยจะตายแล้วเนี่ย หลบก่อน อย่าดูแต่ไอตัวของเส้นสีแดงอย่างเดียวนะครับต้องดูว่ามันโจมตีเราด้วยไหมนะ คือบางทีเส้นสีแดงนี่ไงเรียบร้อยเลยกำลังพูดไม่ทันขาดคำตายครับผม แต่ก็ยังดีเนาะที่ตายแล้วมันได้พวกของได้พวกไอเทมด้วยนะครับตามสไตล์ roguelite เนาะทำให้เราสามารถที่จะเอาของเนี่ยไปอัปเกรดแล้วก็จะได้เก่งขึ้นแล้วก็ได้มาผ่านด่านต่อไปได้นั่นเองนะครับน่าจะพอเห็นภาพแล้วเนาะวิธีการเล่นเกมนี้นะฮะเอาล่ะก่อนจากลากันไปครับด้านขวาบนครับมันมี setting อยู่นะครับที่เป็นรูปฟันเฟืองเนาะ ซึ่งมันก็ปรับได้หลายอย่างครับเช่นภาษากราฟิกอะไรเงี้ยดนตรีนะครับแล้วก็เวลาปล่อยบอทจะเน้นอะไรเน้นจู่โจมหรือว่าเน้นให้แบบโจมตีระยะประชิดหรือว่าให้มันเท่าๆกันอะไรเงี้ยทำได้นะครับเพราะฉะนั้นก็สำหรับเกมนี้ขอรีวิวฉบับเบื้องต้นไว้เพียงเท่านี้กันละกันใครที่ชอบแนว roguelite นะฮะก็ลองเล่นดูได้ครับ